GAMBOL โชว์เทพ Sneaker Design Contest งานประกวดเจ๋งๆ ที่จะท้าให้คุณมาออกแบบรองเท้าผ้าใบในแบบของตัวเอง เพื่อชิงเงินรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาท กับคอนเซปต์ TIMEPROOF รองเท้าที่ไม่มีวันเอาท์ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน ขอแค่มีไอเดียก็ส่งผลงานได้ แล้วมาพบกับเทพแต่ละด้านที่จะมาตัดสินคุณ ถ้าใครพร้อมแล้ว มาลุยกับแกมโบง่ายๆ แค่ดาวน์โหลดแบบฟอร์มโชว์เทพในเว็บไซต์ วาดผลงานรองเท้าในคอนเซปต์ TIMEPROOF Register ไอ ดี ของคุณ เข้าไปอัปโหลดผลงาน พร้อมกรอกรายละเอียด ผู้ที่ได้เข้ารอบคัดเลือกก็ได้ร่วมงาน GAMBOL โชว์เทพ มาโชว์ผลงานเจ๋งๆกันเลย ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลงานโดนใจวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ GAMBOL Design Contest แล้วมาดูกันว่ารองเท้าของคุณจะเป็นแบบไหน GAMBOL โชว์เทพ Sneaker Design Contest